ท่านครับ วันนี้มาดูไดโนเสาร์ใช่เปล่า
บอกแล้วมันต้องเข้ามา
ปะลูกตัวตัวนี้ชื่ออะไร ตัวนี้ชื่ออะไร
แองคิโลซอรัส
อ่ะป่ะแล้วตัวนู้นนะครับ ตัวนู้นน่ะ ตัวนู้นชื่ออะไรครับ ตัวนู้นน่ะ
นี่เหรอ
ใช่ มันชื่อว่าอะไรลูก
บอนโตซอรัสหรืออีกแบบนึงก็คือแบรคิโอซอรัส
โอเคบอนโตซอรัสหรือไม่ก็แบคคิโอซอรัสนะครับ โอเค แล้วไอ้ตัวที่ตัวมันเล็กๆเหมือนหนูอะลูกตัวเนี้ยเนี่ย
มันมันตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไรอะลูก ฮะ ไอ้หนูซอรัสหรือเปล่าลูก ฮะ
ก็ตัวเล็กกว่านู่นอีก
อ่า
เอาตัวไหน
ไป
มันตัวเล็กจังเลย
ครับ แล้วนู่นน่ะเนี่ย ตัวนี้ตัวอะไรอะไร เนี่ย
ไทแรนโนซอรัส
ไทแรนโนซอรัสนะครับ แล้วตัวนู้นน่ะ
สไปโนซอรัส
สไปโนซอรัสนะครับ โอเค ไปไปต่อ แล้วตัวเนี้ยที่มันนอนนอนป่วยที่ชื่ออะไรตัวเนี้ยนอนป่วย ฮะ นอนป่วย
ไท ไทเซราทอปส์
ไทรเซราทอปส์นะครับ ตัวนี้นะครับ นอนป่วยอยู่นะครับ ชื่อไทรเซราทอปส์โอเคครับ แล้วไอ้ตัวเนี้ยตัวเนี้ย เนี่ย ที่คนคนเข้าไปอยู่ข้างในเนี่ย แล้วมันขยับได้เนี่ย ชื่ออะไรครับตัวนี้
ไม่รู้อ่ะ
ฮะ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้เนาะ พ่อก็ไม่รู้เหมือนกัน ไป เนี่ยนั่งบนไข่ไปลูกนั่งบนไข่
น้องหาเรือไข่
one two three มองพ่อดิ
ไข่นู้นน่ะ
มา ไปต่อไปต่อ
พ่อจ๋า แล้วนี่ทำไมมันมีของเล่นตรงนี้
ของเล่นของเล่น มันเป็นไข่ลูก มันเป็นไข่ ตัวนี้ชื่ออะไร สเตโกซอรัสใช่ไหม สเตโกซอรัสนะครับ ไปต่อไปต่ออย่างนี้ ไอ้ตัวเนี้ยชื่ออะไร ตัวเนี้ยใช่โคโคลิโทซอรัสไหม ใช่โคลิโทซอรัสไหมลูก
ใช่ครับ
ใช่นะ โอเค แล้วตัวเนี้ยตัวที่มีหงอนตรงหัวเนี่ย ชื่อตัวอะไร
พาราซาโลโลฟัส
พาซา พาซาอะไร
พา พาซาโล
เนี่ย
ฟัส
โอเค มา
ตัวนู้นน่ะเหรอ
อืม
ไดโนเสาร์ แม่แม่แล้ว
ไปลูก ไปต่อ
นี่ไงอ่ะ พ่อจ๋า
ครับ
สูงมากเลยนู่น
ฮะ
นู่น
จะดูเหรอ
ไม่นู่นนู่นนะสูงมากเลยอ่ะ
ใช่ สูงมากเลยบาโตซอรัสไงลูก
สูงที่สุดเลยอ่ะ
อันนี้ลูกตัวอะไรอะตรงนู้นอะตรงนู้นตัวอะไรอะที่มันมันกลางปีกอะ
พาราโนดอน
ทาทาราเทอราโนดอนนะลูกอ่ะหันหน้ามาสักแชะหนึ่งลูกเอาตั้นครับหันหน้ามาลูก แชะ ไป
ไม่อยากเล่น
ฮะ หนูอยากเล่นเหรอ แม่รอกินข้าวอยู่นะสิ ไอ้ตัวนี้ตัวอะไรลูก ไอ้ตัวนี้ชื่ออะไรลูก อันนี้ก่อน อ่ะ อ่ะ หันมาลูกถ่ายรูปหน่อยเร็ว มันชื่ออะไรเนาะ ไป ตั้น ไปต่อ
แต่หนูแต่แต่หนูไม่ไปดีกว่าเพราะแม่รอกินข้าวอยู่
อ้าวสรุปเราจะเล่นหรือไม่เล่น ฮะ
ไม่เล่นแล้ว
ไม่เล่นแล้วเหรอกินข้าวเนาะ วันนี้พอใจไหม ถูกถูกใจไหม โอเคไหมอันนี้ถูกใจนี้ป่ะเนี่ยเนี่ยพ่อให้ดูเนี่ยเนี่ย ใครซื้อให้
พ่อ
พ่อซื้อให้อ่ะ ไปพวกเราไปหาแม่กันเนาะ พอแค่นี้นะครับ พอแค่นี้นะ โอเค อ่ะเราเดินนำพ่อออกไปเร็ว
อย่าลืมใส่แมสกันด้วยนะฮะ
อ่ะทางออกอยู่นั่นครับ เดี๋ยวพาพ่อไปเร็ว
อืม